ตำนานบทใหม่ลุงแท็กซี่ขอหลับให้ผู้โดยสารมาขับเองเรื่องจริงไม่จ้อจี้สาวถึงกับลั่นเมื่อเธอและแฟนหนุ่มนั่งแท็กซี่ของคุณลุงคนหนึ่งระหว่างทางจู่ๆคุณลุงก็ถามขึ้นมาว่าเธอขับรถเป็นไหมตอนแรกก็งงๆว่าถามทำไมคุณลุงจึงบอกเหตุผลว่าจะให้มาขับแทนคุณลุงง่วงจะหลับขับต่อไม่ไหวงานนี้ผู้โดยสารก็รับบทเป็นคนขับให้คุณลุงได้งีบกันเลยสมาชิก Facebook ชื่อคุณแอนแอนได้โพสต์เรื่องราวสุดพีคส่งท้ายปีเมื่อเธอและแฟนหนุ่มขึ้นรถแท็กซี่แต่คนขับแท็กซี่ง่วงขับต่อไปไม่ไหวจึงขอให้เธอหรือแฟนหนุ่มมาขับแทนซึ่งเธอและแฟนหนุ่มก็ไม่รอช้ารีบไปเปลี่ยนให้คุณลุงได้นอนพักทันทีซึ่งเธอโพสต์เล่าว่าลุงแท็กซี่บอกว่าขับรถเป็นไหมเราถามว่าทำไมคะลุงลุงแท็กซี่ตอบกลับมาว่าลุงจะหลับมาขับให้หน่อยลุงไม่ไหวเราทั้งงงผัวหนูขับเป็นค่ะแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นลุงไม่ขับแล้วค่ะลุงหลับหลับจริงไปเลยให้บูมขับอาชีพใหม่แฮชแท็กผัวกูขับจ้าจนถึงบ้านแฮชแท็กปีนี้มีแต่เรื่องอะไรสนุกสนุกแฮชแท็กขับเองจ่ายเองนักเลงพอก็ยังดีที่ยังบอกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเอ็นดูลุงโอ้ยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีแล้วครับคนไม่ไหวรู้ตัวเองดีกว่าฝืนเอาผู้โดยสารไปเสี่ยงทิ้งกลางทางก็ไม่ได้กลัวเจอคันที่ไม่ใจดีเท่าลุงคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าช่วยๆกันครับน้องดีนะที่ลุงแกยังไม่ไปต่อไม่งั้นมีจอดปตต.คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีแล้วที่ยังรู้ตัวว่าไม่ไหวแฟนคุณขับยังไงก็ถึงบ้านถ้าลุงขับอาจได้ไปหวันคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเอ็นดูนะคะน่าเป็นห่วงลุงด้วยต้องวิ่งมานานขนาดไหนจนง่วงขับต่อไม่ไหวยังดีไม่ฝืนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุโพสต์นี้ของเธอกลายเป็นไวรัลมีคนแชร์โพสต์ออกไปมากกว่า 3.6 พันครั้งและขอบคุณในความน่ารักมีน้ำใจของเธอกับแฟนหนุ่มเพราะคุณลุงคงขับไม่ไหวจริงๆถึงได้เอ่ยปากขอแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ